ของเยอะมากเลยค่ะ ผักชีค่ะใบกระเพราค่ะ พริกฝรั่ง หอมไหมลองดมก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่ไผ่สกุลหงส์วันนี้แม่ไผ่อยู่ที่เมือง Leuven ค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงพอดีว่าวันนี้มีธุระจะต้องมาทำในเมือง Leuven แล้วก็เลยอยากจะ มาโชว์แหล่งสถานที่ที่แม่ไผ่ซื้อของไทยว่า อยู่ตรงไหนของเมือง Leuven ค่ะ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะมาอยู่ที่เมือง Leuven ได้รู้ว่าที่ไหนบ้างที่สามารถซื้อของไทยได้บ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ที่เมือง Leuven เนี่ยนะคะ จะมีถนนชื่อว่า Brussels Straat ค่ะ เป็นถนนที่ เริ่มต้นจากเมือง Leuven ยาวไปจนถึง Brussels คือจำง่ายๆ ถนนที่เนี่ยในเบลเยียมอ่ะจำง่ายมากเลย ถ้าเราจะไปเมืองไหนจากเมืองนึงไปยังอีกเมืองนึง ให้ดูที่ชื่อถนนอย่าง Brussels Straat ก็คือถนนที่มุ่งหน้าจาก Leuven ไปสู่ Brussels แล้วก็ถนนเนี้ยนะคะ ก็จะมีร้านรวง มีร้าน ที่ขายของเกี่ยวกับเอเชียหลายๆร้านค่ะ อย่างที่แม่ไผ่มาประจำก็จะชื่อว่า ร้าน Exotic World จะมาซื้อของไทยเดือนละประมาณเดือนละครั้ง แต่เดี๋ยวจะพาไปดู อีกร้าน หนึ่งที่แม่ไผ่ มาซื้ออยู่ประจำเหมือนกันค่ะ เป็นร้าน ชื่อว่ากาดมันดุค่ะ แต่ว่าร้านนั้นเนี่ยด้วยความที่ไม่ค่อยมีที่จอดรถค่ะ แม่ไผ่ก็เลย ไม่ค่อยไปจอดตรงนั้น ส่วนใหญ่จะซื้อที่ร้าน Exotic World มากกว่า แล้วก็ อะไรที่เราซื้อไม่ได้ที่ร้าน Exotic World แม่ไผ่ก็จะเดินไปซื้อที่ร้านกาดมันดุค่ะ ด้านหลังนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ ข้างๆโบสถ์ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น parking ซึ่งแม่ไผ่จะมาจอดประจำแล้วก็เดินไปที่ ร้าน Exotic World ตรงนู้น ซึ่งไม่ไกลค่ะ เมืองเนี้ย เขาค่อนข้างโอเพนค่ะ เวลาเราพูดภาษาเขาไม่ได้ อย่างไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถพูดภาษาอังกฤษกับเขาได้ เจ้าหน้าที่ทุกคนหรือคนในเมืองเนี้ยพร้อมที่จะพูดภาษาอังกฤษกับคุณไม่มีปัญหาเลย แต่ว่า Leuven เนี่ยเป็น เมืองที่อยู่ในเขต ฟลามสบราบรัน ซึ่ง จะใช้ภาษาดัตช์เป็นภาษาหลักนะคะ ถึงแล้วร้านชื่อ กาดมันดุเป็นร้านเนปาลที่แม่ไผ่ จะมาซื้อของ ที่ร้าน Exotic World ไม่มีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่ไผ่จะมาซื้ออะไร ของเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะ ร้านสะอาดสะอ้าน ร้านกาดมันดุมีแคบหมูด้วยอ่ะ เมื่อกี้ที่ร้าน Exotic World ไม่มีนะ เอาไปฝากเด็กๆดีกว่า เด็กๆชอบ หม้อหุงข้าวขนาดหนึ่งลิตรก็มีขายค่ะ มีขนุนด้วย ผักสดเยอะมากค่ะร้านนี้ ผักชีแบบนี้ซื้อไปตัดรากแช่แข็งไว้ทำสามเกลอ นี่เป็นโหระพามาจากไทยนะคะ โหใบใหญ่มากเลยอ่ะ หอมไหมลองดมกัน อืม หอม เรียบร้อยค่ะ เข้าไปซื้อของในร้านกาดมันดุ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเนาะ นี่ค่ะ พอดีว่าลืมเอาถุงมาก็เลยต้องขอซื้อถุงพลาสติกจากทางร้านนะคะ เนี่ยถุงพลาสติกสีขาวนี่ไม่ได้ฟรีๆนะ จ่ายตังค์เขาค่ะ ปกติต้องเอาถุงผ้ามาเองเนาะ และสิ่งที่เรามาตามหาที่ร้านกาดมันดุวันนี้ก็คือปลาร้าขาดไม่ได้นะ คนอีสานเนอะ ไปยูไซก็ต้องมีเด้อเนี่ยปลาร้าเนี่ย ซาวแทร็กค่ะ ซาวแทร็ก และนี่แหละค่ะก็คือถนนที่เป็นแหล่งที่มีร้านรวงขายของเอเชียรวมทั้งของไทยนะคะ ที่ชื่อว่า Brussels Straat ถ้า เพื่อนๆที่จะย้ายมาอยู่ที่เบลเยียม มาอยู่แถวๆละแวกเมืองเลอวันนี้ สามารถมา หาซื้อของไทยได้นะคะ มีให้เลือกเยอะมาก อากาศเย็นค่ะ ห้าองศาเช้านี้แล้วก็ไม่มีแดดด้วย ถ้าไม่มีแดดเนี่ยนะ มันเย็นเยือกมาก ดีว่ามาอยู่ที่นี่ สิบกว่าจะยี่สิบปีแล้วก็ พอรู้ว่าควรจะใส่เสื้อผ้าประมาณไหน ทำให้ไม่หนาวมากเวลาออกไปข้างนอกอะค่ะ บรรยากาศข้างหลังก็คือถนน Brussels Straat นี่แหละค่ะ เส้นนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมา search ชื่อ Brussels Straat ได้เลย หรือไม่ก็ search ชื่อร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านกาดมันดุ ร้าน Exotic World แล้วก็ใส่ชื่อถนนไปด้วยก็ได้ ก็จะขึ้นที่อยู่ให้เลย แล้วก็มาตาม จี พี เอส นะ หาไม่ยากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของแช่แข็งค่ะ นี่จะเป็นลูกชิ้นหมูจะซื้อไปทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆค่ะ นี่เป็นใบมะกรูดแช่แข็งนะคะ นี่ก็เป็นกุนเชียงของสอขอนแก่น อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ นี่เป็นไส้อั่ว อันนี้ก็อร่อยค่ะ หนังหมูกรอบให้เด็กๆ มีผักบุ้งผักบุ้งจีนค่ะ จากร้านกาดมันดุซื้อมาสองแพ็คเลย เอาไว้ไปผัดผักบุ้งคืนนี้ นี่เป็นใบกระเพราค่ะ ร้าน Exotic World คือปกติอะจะมาวันอังคาร แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันอังคาร แต่ของยังไม่มา แล้วอันเนี้ยแม่ไผ่ไปได้ที่ร้านกาดมันดุนะคะ ร้านเนปาล ผักชีค่ะ ใบกระเพราค่ะ พริก ฝรั่ง ปลาร้าพี่ไม้ แล้วก็มีมาม่าค่ะ ซื้อมาหนึ่งลัง เพราะว่าเด็กๆชอบทานผัดมาม่า ก็เดี๋ยวไปผัดใส่หมูใส่ผักให้เด็กๆทาน มีส้มโอ มีซอสเห็ดหอม ซอสหอยนางรม อันนี้ก็เป็นปลาร้าอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยนะ ยี่ห้อน้องพร มีผักกาดดองค่ะ ไว้ไปทำต้มใส่กับกระดูกหมูนะ ซี่โครงหมู อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวแบบเจนะคะ น้ำปลาค่ะ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ มีข้าวเหนียว <laughs> เนี่ยขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวจะเอากลับไปทำข้าวคั่วนะคะ ส่วนผสมที่ใช้ทำลาบนะ เป็นเกล็ดขนมปังถุงใหญ่ของโลโบค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมข้าวแตนค่ะ ลูกแม่ไผ่เนี่ยชอบมาก ไปอยู่เมืองไทยสามปีนะ ไปเรียนรู้กินอาหารไทยๆอาหารอีสานเยอะมาก แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในขนมที่เด็กชอบมาก ข้าวแตนค่ะ นี้คือ เส้นที่เอาไปต้มแล้วมันจะกลายเป็นขนมจีนค่ะ ต้มประมาณ แปด นาทีค่ะ เป็นขนมจีนได้กินเลย นี่ด้วย ขนุนภาษาอีสานก็คือบักมี่ด้วยค่ะ ข้าวสารถุงใหญ่ค่ะ ยี่ห้อหงทอง ข้าวยี่ห้อนี้อร่อยมากเลย พยายามหาถุงเล็กแล้วแต่ว่าไม่มีนะคะ วันนี้แม่ไผ่ก็เลยซื้อถุงขนาด ยี่สิบ กิโลมาเลยค่ะ อีกเดือนหนึ่งไม่ต้องเข้าเมืองก็ได้นะ มีข้าวสารไปตุนแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ค่ะ ที่เข้ามาทำธุระแล้วก็ได้เข้ามาซื้อของไทยกลับไปตุนไว้ที่บ้าน หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะอยู่ในเบลเยียมและอยากจะมาซื้อของที่เมืองเลอเวินหรือเอ่อเพื่อนๆที่ plan ว่าจะมาทำงานหรือมาเรียนต่อที่ประเทศเบลเยียม จะมาอยู่ที่เมืองเลอเวินจะได้รู้ว่าแหล่งซื้อของไทยเนี่ยที่เมืองเลอเวินเนี่ยอยู่ถนนเอ่อบรัสเซลส์สตราทนะคะ มีร้านกาดมันดุ ร้านเอเชีย ร้าน Exotic World มีเยอะแยะเลยค่ะ อยู่ที่ไหนคนไทยก็ต้องเสาะสรรหาซื้อของไทยเนาะ คลิปหน้าจะพาไปไหน ไว้เจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บาย